กันโตน่าล่าข่าวแมนยูสนับสนุนโดย Suzuki Swift Power You Up เต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ DualJet และแพลตฟอร์ม HEARTECT ตอกย้ำความนิยมนับตั้งแต่เปิดตัวด้วยยอดขายกว่า 140,000 คัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ อัปเดตครั้งใหญ่ fifaonline4 นักเตะฟรีเอเย่นโหมดใหม่นักเตะหัวโต ปรับเพิ่ม FP อัปเดตค่าพลังนักเตะปีปัจจุบัน มันได้ทั้ง PC และมือถือกรดไหลย้อนจัดการด้วยสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองและยาแก้ไอตราขันตีลดเจ็บคอไอมีเสมหะสั่งซื้อได้ตามช่องทางในภาพสวัสดีครับสวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมพบกันอีกครั้งกับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ 22 มิถุนายนเกาะติดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวตลาดซื้อขายแล้วก็อัปเดตทุกแง่มุมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูหลุดชุดแข่งฤดูกาลหน้ากันหน่อยฮะก่อนหน้านี้จะมีโผล่ออกมาก่อนแล้วเป็นภาพแบบมัวๆนิดนึงนะครับชุดแข่งบนตัวคริสเตียโนโรนัลโดก็เหมือนเอากล้องมือถือโนเกียรุ่นเก่าๆไปถ่ายมาจากจอคอมนะครับมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เขาพอจะได้เห็นแล้วว่าโทนสีเสื้อฤดูกาลหน้ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับชุดเหย้าชุดเยือนแล้วก็ชุด3ซึ่งล่าสุดก็มีหลุดชุดเยือนออกมาแบบเต็มๆเลยนะครับให้เราได้เห็นกันแบบชัดๆรูปนี้มันจะออกพื้นสีเสื้อแบบครีมๆนะฮะมันจะต่างจากรูปแรกที่เราได้เห็นกันเป็นขาวเลยนะครับขาวจั๊วเลยก็น่าจะเป็นสีขาวนั่นแหละรูปนี้มันอาจจะเพี้ยนจากเลนส์กล้องนิดนึงนะครับก็มีความผสมผสมรูปแบบสมัยเก่ากับสมัยใหม่ในตัวนะฮะที่รู้เนี่ยคือเรียบๆไม่ได้มีลวดลายอะไรเยอะแยะมากมายเด่นๆคือ3แถบตรงบริเวณไหล่สไตล์ Adidas นะครับจะเป็น2สีเนาะแล้วก็มีแบชสีดำอยู่ข้างหลังโลโก้สโมสรนะครับมีความวินเทจนิดนึงตรงนี้แล้วก็แน่นอนนะครับสปอนเซอร์ตรงแขนเสื้อ ที่เปลี่ยนจาก Kohler มาเป็น DXC Technology นะครับในฤดูกาลหน้าแต่ว่าตรงข้างหน้าอกยังเป็น Team Viewer เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับชุดเยือนปี 1998-99 เหมือนกันนะครับแฟนบอลรุ่นเก่าๆน่าจะคุ้นตาภาพนี้กันดีเลยแหละเป็นชุดที่แรนกิกส์ใส่ยิงประตูโซโล่เดี่ยวเกมนัดรองชนะเลิศ FA Cup นะฮะยิงใส่อาร์เซนอลเป็นอีกประตูหนึ่งที่ iconic มากๆก็น่าจะได้ inspiration ได้แรงบันดาลใจจากชุดนี้มาเนี่ยแหละเพราะว่าสีเสื้อก็เหมือนนะครับตรงบริเวณบ่าแถบสีก็คล้ายๆกันแถมตรงตราสโมสรก็มีพื้นหลังสีดำคล้ายๆกันด้วยแต่ว่าสาเหตุที่ยังไม่เปิดตัวสักทีนึงแบบเป็นทางการเนี่ยทีมอื่นเขาเปิดไปหมดแล้วก็อาจจะเป็นการรอนักเตะใหม่มาชูเสื้อทีเดียวก็ได้นะครับอันนี้คิดในแง่ดีนะคนเปิดตัวเสื้อตัวนี้อาจจะเป็นเอริกเซนเป็นเดยองก็ได้เหมือนกัน เราเข้าข้างตัวเองเอาไว้ก่อนนะฮะอ่ะเมื่อไหร่จะได้นักเตะใหม่สักทีนึงถามคนนี้หน่อยนะครับริชาร์ดอาร์โน CEO คนปัจจุบันของสโมสร ช่วงนี้ก็เป็นที่พูดถึงบนหน้าสื่อเยอะนิดนึงนะครับ ตั้งแต่วันก่อนโดนแอบถ่ายมา วันนี้โดนแอบถ่ายอีกรอบนึงนะครับ มีภาพหลุดออกมาว่าแกเนี่ยไปรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกับเดวิดกิลอดีต CEO ของแมนยูยุคเซอร์เล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านเฮลวิลเลจเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ2 ต่อ 2 เลยโรแมนติกเชียร์นะฮะ เราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าสิ่งที่ทั้งสองคนเข้าหารือกันเนี่ยมันคือเรื่องอะไร แต่คาดว่าก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานบริหารแหละนะครับ เพราะว่าก็เป็นการพบกันของ2 CEO จาก 2 ยุคที่แตกต่าง คนหนึงมาจากยุคที่เป็นยุคทองรุ่งเรืองนะฮะ อีกคนหนึงมาจากยุคที่อาจจะดำดิ่งนิดนึง <laughs> โดยแซมลักเฮิร์สผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของ Manchester Evening News ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อน ตอนเอ็ดวูดเวิร์ดยังเป็นรองประธานสโมสรอยู่ เขาจะมีโอกาสได้เข้าพบได้คุยกับเดวิดกิลแค่ตอนเข้าชมเกมใน box VIP เท่านั้นนะครับ เวลามีเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเดวิดกิลได้รับเชิญมาเป็นแขกกิตติมศักดิ์ก็อาจจะได้มาพบกันตามวาระตามงานทั่วไป แต่ไม่ได้มีการมานัดนอกรอบแบบนี้นะครับ ต่างกับอาโนที่ดูจะมีความสนิทสนมมากกว่า และก็น่าจะได้ข้อคิดหรือว่าแนวทางดีๆ จากเดวิดกิลไม่มากก็น้อยนะครับในการพบปะกัน แล้วก็อาจจะมีการปรึกษาการไถ่ถามแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในยุคของเขานะครับ คราวนี้มาลุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องตลาดนักเตะแซมลักเฮิร์สครับ นักข่าวประมาณ tier 4 tier 5 ของ Manchester Evening News ก็ได้บอกเพิ่มเติมเอาไว้ ว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลน่าจะได้กลับมาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลหน้าครับ โดยสาเหตุที่ไม่ย้ายออกเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อน มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร มันเป็นเพราะว่าไม่มีคนซื้อนี่แหละนะครับ ง่ายๆเลย คือด้วยความที่สัญญายังเหลือ 2 ปีนะครับ ค่าเหนื่อยก็แพงด้วยหลัก 200,000 ผลงานก็ไม่ค่อยเตะตานะครับ ไม่มีทีมไหนเข้ามาเสี่ยงดึงตัวไปแง่มๆแล้วครับทำให้เทนฮากก็อาจจะต้องลองเค้นฟอร์มของนักเตะออกมาก่อน ก็อาจจะกลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เช่นเดียวกันกับมาคัสแรชฟอร์ดครับที่พร้อมมากๆกับการลุยฤดูกาลใหม่กับทีม ช่วงนี้ฟิตร่างกายอยู่แบบเต็มที่นะครับ ด้วยสาเหตุต่างๆ มันอาจทำให้แมนยูเนี่ยไม่ต้องซื้อกองหน้าใหม่เข้ามาแล้ว เอาเงินไปทุ่มในส่วนที่มันเร่งด่วนก่อนนะครับ ในมุมมองของผมอ่ะความเห็นส่วนตัวนะครับ ด้วยความที่ทีมมีโรนัลโดอยู่แล้วเป็นกองหน้าตัวเป้าเบอร์หนึ่งที่ก็น่าจะเป็นตัวหลักต่อไปทำให้ไม่มีกองหน้าเกรด A คนไหนอยากจะย้ายเข้ามาเป็นตัวสำรองในซัมเมอร์นี้นะครับ การที่แมนยูจะไปทุ่มซื้อกองหน้าใหม่ๆเข้ามาก็อาจจะยากนิดนึง แล้วการที่แมนยูมีปีกสไตล์ Inside Forward หรือว่าตัวตัดเข้าในมายิงอยู่แล้วหลายคนเนี่ย อย่างเช่นที่เรากล่าวมาไม่ว่าจะเป็นมาร์ซิยาลแรชฟอร์ดนะครับ รวมไปถึงซานโช อามัด ฟาคุนโด แล้วก็มีกานาโชอีกที่เตรียมจะดันตัวเองขึ้นมา ผมก็เลยคิดว่าเทนฮากก็อาจจะสลับเล่น 2 แผนนะครับ ก็คือ 4-2-3-1 ในแบบที่มีพี่โดเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดวันไหนพี่โดไม่พร้อมไม่ฟิตก็อาจจะสลับมาใช้เป็น 4-3-3 อาจจะเป็นแบบ false nine ก็ได้ในแบบที่ใช้ปีกมาเป็นตัวยิงแทนนะฮะแล้วก็อาจจะมีตัวที่ยืนหน้าต่ำเป็นบรูโน่ ฟันเดอร์เบกหรือแม้กระทั่งอีริกเซนก็ตาม อันนี้คืออ้างอิงจากแนวขุมกำลังที่เรามีนะครับก็อาจจะใช้ในสไตล์ที่เอาปีกมาเป็นตัวยิงแทนเพราะมันมีสไตล์นี้เยอะ ซึ่งถ้าเกิดเทนฮากยังไม่ไว้ใจคุณภาพของพวกดาวรุ่งในทีม ก็อาจจะมีการเสริมปีกสไตล์นี้เข้ามาอีกสักคนหนึ่งซึ่งคนที่มีข่าวหนักจริงๆ และก็มีข่าวหนักกว่ากองหน้าตัวเป้าเยอะเลยนะครับก็คือแอนโทนีเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นสื่อในฝั่งบราซิลเล่นข่าวอยู่ฝั่งเดียว แต่ล่าสุดเจมส์ดักเกอร์ tier หนึ่งของเทเลกราฟมาเองแล้วนะครับ ก็น่าจะมีมูลมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นเยอะเลย เขาบอกครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเข้าพูดคุยกับฝั่งแอนโทนีแล้ว สนใจอยากจะได้เข้ามาร่วมทีม แต่จะต้องรอข้อสรุปในดีลของเฟรงกี้เดยองก่อนครับ พอสรุปได้แล้วเมื่อไหร่ ก็จะมีแนวโน้มมาเดินดีลของแอนโทนีต่อทันทีอาแจ็กซ์ไม่ติดขัดอะไรหากจะต้องปล่อยนักเตะตัวหลักออกจากทีมพร้อมกันหลายคนนะครับ ปล่อยออกไปก็ปั้นใหม่ขึ้นมาได้ พวกเขาปล่อยกาเวนเบิร์ช ปล่อยมาสราอุยไปบาเยิร์นแล้วครับ และแอนโทนีก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะได้ย้ายเหมือนกันหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา ซึ่งเทนฮากก็มองนะครับว่านักเตะมีความเป็นปีกขวาที่แมนยูต้องการ มีความเร็ว มีความสร้างสรรค์ มีความอันตรายในการทำประตู ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ชัดเลยครับ เทนฮากจะเอาแอนโทนีมาเป็นปีกขวา ซานโชก็น่าจะยึดกับกราบซ้ายยาวๆ และแรชฟอร์ดก็น่าจะมีความเป็นกองหน้าตัวเป้ามากขึ้น คอย backup พี่โดเอาไว้ในยามฉุกเฉิน ขณะเดียวกันนะครับ Goal.com ฝั่งสเปนก็อัปเดตเพิ่มเติมให้ว่าแมนยูกำลังเจรจากับตัวแทนของแอนโทนีอยู่ นักเตะก็มีใจอยากจะตามนายเก่ามา ก่อนหน้านี้ครับมีเปเชมีบาซ่าติดต่อหานักเตะเช่นเดียวกัน แต่แมนยูเป็นทีมที่เปิดเข้าไปก่อนเลย เป็นทีมแรก พร้อมจะจ่าย 60 ล้านยูโรนะครับ และอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราก็จะได้เห็นความชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นในดีลนี้นะครับ ไปไปมาๆดูเหมือนแอนโทนีก็จะจริงจัง มากๆอีกดีลหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นดีลที่เทนฮากน่าจะมีความชัดเจน แล้วก็ส่งตรงไปถึงบอร์ดแล้วว่าเอานะ คนนี้จะเพิ่มความอันตรายให้กับปีกของแมนยูได้มากเลยทีเดียว แต่ย้ำอีกรอบนะครับว่าแอนโทนีเนี่ยน่าจะไม่ได้ย้ายมาก่อนเดยองแน่ๆแหละ แต่ในมุมของเดยองโอกาสมันก็มีเพิ่มขึ้นสูงมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีแววอาจจะได้ปิดดีลกันเร็วๆนี้ ถ้าเกิดเรามองในฝั่งของบาร์ซ่าเนาะกลไกแล้วก็ความเป็นไปต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งเสริมให้เขาต้องรีบปล่อยเดยองออกมา คือด้วยความที่พวกเขาจำเป็นต้องขายทรัพย์สินบางอย่างเพื่อสร้างเม็ดเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินเนี่ยไปปรับสมดุลบัญชี หรือว่าเอาไปเสริมทัพก็ตาม การขายเดยองก็ดูจะเป็นส่วนที่ทำเงินได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุด ด้วยความที่นักเตะก็อยู่ในช่วงวัยพีคแล้วนะครับไม่ได้เป็นดาวรุ่งเหมือนแต่ก่อนแล้วสัญญาก็เหลือเต็มๆแถมถ้าต้องขายกองกลางสักคนออกจากทีมถ้าต้องเลือกเนี่ยบาร์ซ่าคงจะเลือกที่จะปล่อยเดยองออกมาก่อนดาวรุ่งเด็กปั้นลามาเซียอย่างกาบี้อย่างเปดรีแน่ๆเพราะว่าอีก2คนนั้นน่ะอนาคตเผลอๆค่าตัวกระฉูดกว่าเดยองอีกก็อยากจะเก็บเอาไว้ปั้นต่อนะครับเดยองถึงจุดที่แบบอาจจะไม่ได้เข้าแผนกับชาบีที่สุดแล้วก็อาจจะมีการปล่อยออกมาได้ อีกมุมนึงบาร์ซ่าอาจต้องการปีกขวาคนใหม่มาแทนอุสมานเดเบเล่นะครับที่จะไม่ต่อสัญญาฉะนั้นการไปดึงตัวแบร์นาโดซิลวาที่มีข่าวหนักๆกันอยู่ตอนนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าเล่นปีกขวาแทนเดมเบเล่ก็ได้ลงไปเล่นกองกลางแทนเดยองก็สามารถทำได้เหมือนกันแถมยังมีฟรองกีซิเย่กองกลางคนใหม่คอยยืนต่ำให้อีกดูไปดูมาทีมมันก็ลงตัวอยู่นะครับไม่ได้กระทบอะไรมหาศาลหรอกถ้าเกิดต้องปล่อยเดยองออกมาแถมได้เงินเข้าไปก้อนใหญ่อีก ส่วนในฝั่งแมนยูฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานออกมาเมื่อเช้าครับว่าแมนยูกับบาร์ซ่าได้มีการติดต่อกันโดยตรงอีกครั้งแล้ววันนี้เรียกราคามาเหมือนเดิมนะครับ86ล้านยูโรหรือว่าตีเป็นเงินปอนด์ก็ราวๆ 73-74 ล้านปอนด์เป็นขั้นต่ำนะครับเลยทำให้ยังไม่บรรลุข้อตกลงกันต้องมีการจัดสรรสัดส่วนเรื่องของการตกลงค่าตัวกันต่อไป ขณะเดียวกันครับไซมอนสโตน tier 1จาก BBC ที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับก็ออกมาย้ำครับว่าดีลของคริสเตียนเอริกเซนก็จะมาควบคู่กันนะเดยองก็ดีลหนึ่งเอริกเซนก็ดีลหนึ่งมาทั้งคู่เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวเอริกเซนก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นโดยแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวว่านักเตะต้องการจะกลับมาค้าแข้งในลอนดอนแต่ณตอนนี้ตามที่เขารู้มันยังไม่มีการตกลงกับทีมใดๆในลอนดอนทั้งนั้นนะครับทำให้แมนยูก็ยังคงมีโอกาสในการปิดดีลกับนักเตะได้เทนฮากคาดหวังนะคาดหวังที่จะได้รู้ความชัดเจนทั้งในส่วนของดีลเดยองและก็ดีลของเอริกเซนก่อนที่นักเตะล็อตแรกจะกลับมาซ้อมกันในช่วงปลายเดือนนี้นะครับวันที่ 27 มิถุนายนนักเตะที่ไม่ติดทีมชาติจะกลับมาซ้อมกันแล้วซึ่งก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ย เอริกเซนกับเดยองต้องมีสักคนหนึ่งเนี่ยปิดดีลเข้ามาให้ได้นะครับเทนฮากก็ร้องขอเอาไว้ฉะนั้นข่าวที่ว่าเอริกเซนปฏิเสธแมนยูไปแล้วน่าจะยังไม่เป็นความจริงนะครับเราเลือกเชื่อไซมอนสโตนเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะอันนี้คือ tier สูงที่สุดก็ทำให้เรายังคงได้ลุ้นต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะวนๆกันนิดนึงช่วงนี้เพราะว่าเราค่อนข้างโฟกัสกับ2ดีลนี้มากๆนะครับแล้วก็อาจจะมีติ่งๆแอนโทนีมาสักคนหนึ่งแต่ยังไงก็ตามเดยองต้องมาก่อนนะครับเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะฮะนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันแล้วก็มีเพจ Instagram สามารถติดตามเรื่องราวต่างๆได้ไปก่อนครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรายการสยามสปอร์ตฮาล์ฟไทม์ช่วงนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki Swift fifaonline4 ยาแก้ไอตราขันตีและสมุนไพรธรรมชาติยาท่าจอมทอง